และแล้วในที่สุดผมก็ได้สักทีนะครับผมกับ Kar98k TSR Samurai Girl ถาวรตัวนี้นะครับผมในที่สุดนะครับก็ นะดีใจจังเลยนะครับผมนะดีใจจังเลย ในขณะที่คนในเซิร์ฟนะครับก็น่าจะได้กันเกือบหมดทั้งเซิร์ฟแล้วนะครับผมนะครับ อ่ะก็คงจะรู้กันนะครับว่า snipe ตัวนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายที่รู้เลยก็คือ damage มันเนี่ยเท่ากับบาเลตเลยนะครับ100เท่ากันเลยแต่ว่าผมเคยทำลองแบบ test ให้ดูนะครับว่าระหว่างบาเลตกับ Kar98 ตัวเนี้ยตัวไหนแรงกว่านะครับบาเลตเนี่ยแรงกว่านะครับผม จะลองเอา snipe Kar98 ไปเล่นในห้อง snipe ดูนะครับว่าเฮ้ย มันยังเจอบาเลตอยู่ไหมแต่ผมมั่นใจว่ามันยังเจออยู่นะและเราจะเอา snipe Kar98 ตัวเนี้ยไปปะทะกับบาเลตดูซิว่าใครมันจะแน่กว่ากัน <laughs> แต่ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ฝีมือเว้ยมันไม่ได้อยู่ที่ปืนเว้ย <laughs> มันอยู่ที่ความแม่นเว้ยโอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME มันด้วยนะผมนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองอ่ะในระหว่างนี้ก็รับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
อยากได้ ID ที่มันราคาถูกๆจัง แต่พอหาซื้อ ID ราคาถูกๆเราก็โดนเกรียน โดดตึกตายดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้องได้ยินแว่วๆว่าอยากได้ ID ราคาถูกๆถ้าอยากได้แบบปลอดภัยแล้วก็มาที่นี่สิเพจราฟาเกมที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่รู้ว่าจะยิงสู้ก็ได้หรือเปล่าเอ้ย มาเนี่ยมาถึงก็เจอบาเลตเลยฮะบาเลตก็ยังมีคนเล่นนะครับ แต่ต่อไปนี้คือมันจะไม่ได้มีแค่บาเลตอย่างเดียวแล้วห้องนี้มันก็จะมี อะไรวะ Kar98 นะครับ Kar98 แล้วก็มันชื่ออะไรวะบาเลตกูเพิ่งพูดไปเอง มาดิไม่ยอมหรอกเว้ย <laughs> ไม่ยอมหรอกเว้ยเสียง อยู่บนหัวกูเลยนะบาเลตอ่ะเดี๋ยวกูตายแน่เลยเนี่ย มาดิ อ๋อตายแล้วตายแล้ว หรือว่าเสียงบาเลตเพื่อนวะ อาจจะสั่นแปลกๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้มือไม้มันสั่นไปหมดเลยอ่ะ รอบหน้าใส่เบไปเล่นดีไหม <laughs> โดนเหลา โอ้ตัวโบจะเอ้ยอย่าด่าเหลาเพื่อนผมอย่า เด้อ <laughs> ไม่เอาสามงามนะครับ เป็นไงราคาก็8เมตรบาเลตตัวที่ผมยิงส่วนใหญ่นี่แม่งถือบาเลตทั้งนั้นเลยนะ จริง น่ากลัวชิบหาย แล้วทำไมกูยิงไม่โดดวะเนี่ย โอ้ฟันไม่ตายไม่น้อยนะครับบาเลตที่ไม่น้อย นะนัดเดียว you know หลับไปสบายครับพี่โอ้ ฝั่งกูจะแพ้แล้ว เฮ้ยเอาโดนหลับปิดท้ายนะครับเพื่อนกูแต่ เนี่ยบาลีด เฮ้ยถือบาลีดตัวดั้งเดิมแล้วแม่งไอ้นี่เลยป่ะแม่งน่าคิดถึงจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เบเล่ช่วยสับไวนะครับเบเล่ที่ช่วยสับไวที่ผมจะใส่เลยก็คือจะเป็นเบเล่ตัวนี้แหละสีทองเหมือนเดิมนะครับของมันเหลือนะครับพูดเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเหมือนเบเล่ฟ้าแหละแต่ว่า มันแค่ skin อะมันแตกต่างกันแค่สีแค่นั้นแหละ ลุยกันต่อครับ อันนี้ ด่านหอสมุดโอ้โหเสียง บาเลตมันช่างไพเราะสะเดาะหูจริงๆ มา พอเป็นเบไวแล้ว กระสุนมันจะหมดเร็วนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยยิงไม่โดนนะนั่นคือเป็นการแบบทักทายเล่นมุกให้คนดูดูเฉยๆแต่กูก็เล่นเนียนเกิน โอ้โห headshot you know สวัสดีครับ นี่ ยิงไม่โดนเลยนี่เน่ เฮ้ย โอ้ อย่าลอยยังงี้ โอ้ดูทุกคลิป FC ครับ เฮ้ยเมื่อไหร่จะลงคลิปครับ รอนานแล้ว ผมก็ลงทุกวันนะช่วงนี้ ไปถึงคลิปวันนี้เหรอไม่วันนี้ก็อัดอยู่นี่ไงแล้วผมอัดช่วงเวลาจะ5 โมงกันเนี่ย คนเล่นน้อยมากเลยนะจริงๆมันถึงแบบมันเป็นช่วงแบบเวลาคนกำลังเลิกงานเลิกเรียนนะครับ เฮ้ยพี่อย่าลบหลู่ผมว่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยขอสุนก่อน ขอจิ๊บหายแล้ว ขอโทษนะครับ <laughs> กูหล่นนะเมื่อกี้คนไม่เยอะเกิน แหม5 นัดนี่มันต้องบริหารได้ดีจริงๆเลยยังไงยังไงกูก็ชอบบาเลตอยู่ดี นี่ นี่ ไม่หันมามองตรงนี้เหรอจ๊ะ หลบหลบหลบ หลบก่อนหลบก่อน นะครับ โอ้โหดาบนี้เซเบอร์ถอยเพ่ โอ้โห นี่ กระสุนมันไม่พอ กูยิงไปเยอะกูยิงไม่โดนไง เอ้า ยิงตูดมันอะจริงหันตูดให้กูยิงหมดอะ โอ้โห อย่าไปยอมแพ้นะเว้ยทีมเรา สู้นะเว้ยอุตส่าห์ยิงมาขนาดนี้แล้ว ไปยังไม่โผล่วะไม่โผล่วะ สงสัยสไนเรามันจะน่ากลัวเกินนะครับคนดู โอ้โห พวกคุณนี่ไม่เกรงใจผมเลยนะผมต้องวิ่งมาหาพวกคุณถึงในบ้านนะถึงจะมายิงได้ ทีมเราไม่โคตรเอาเลย เฮ้ย เพื่อนยิงซะก่อน โอเคเหมาสองเลยนะตรงเนี้ย <laughs> เหมาสองนะจ๊ะ อันนี้อีกห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้องเดิมแหละแต่เปลี่ยนด่านแต่ด่านไม่ก็ด่านเดิมอะ ด่านที่เราเล่นกันตั้งแต่แรกแต่ว่าที่ผมดูฝั่งตรงข้ามที่ถือบาเลตกันให้ว่อนเลยเว้ยผมก็เลยกดเข้ามา ไอตาที่แล้วเรายิงกันที่หนึ่งฝั่งเราใช่ไหมตานี้เราไปอยู่ฝั่งเขา <laughs> เฮ้ย เหล่าได้ก็เหล่าจ้าเหล่าได้ก็เหล่าจ้าอุ้ย คนเข้าออกเป็นว่าเล่นเข้าออกเป็นเซเว่นเลย เฮ้ยเข้ามา กูอยู่ถูกฝั่งนี้ไหมเนี่ย ยิงไม่โดนเลยแซ่ ก็เหล่ากู ตายยัง เฮ้ยใจเย็นๆอย่า ใจเย็นพี่เบา ใจเย็นใจเย็นโอ้โหดูดิเข้าแต่ทีม นู้นไม่เข้าแต่ฝั่งนี้หนุ่มฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว บาเลตก็บาเลตดิครับ อุ้ยเดี๋ยว อันนึงเราต้อง นี่อู้เนี่ยแหละหวานเจี๊ยบ บอกเลยตัวเนี้ยหวานเจี๊ยบตัวเนี้ยหวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบนี่ เขาเหลา โอ้โห ตาที่แล้วกูโดนเหล่ามาแล้วเด็ <laughs> กูจะโดนเหลาอีกแล้วโดนทัก โดนขอจะเหลานี่ไปไม่เป็นเลย นี่บาเล่ใช่ไหมนี่ จริงๆนะ Kar98อ่ะผมเอาจริงๆอ่ะผมชอบมันตั้งแต่ตัว Kar98ที่มันไม่ใช่ตัว TSR ที่ผมถืออยู่แล้วนะ ผมเล่นนอกรอบแบบเล่นเงียบๆขำๆอะไรเงี้ย แบบไม่ได้อัดคลิปอ่ะผมก็เอา Kar98อ่ะมาเล่นแบบมันๆนะ แต่ว่าคือเรื่องความแรงอ่ะมันสู้บาเลตไม่ได้ไงแต่พอเป็นตัว TSR แล้วนะกูหลงรักเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบบาเลตนะบอกไว้ก่อนบาเลตอ่ะชอบอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเล่นแบบพิ้วๆอ่ะผมยกให้ Kar98อ่ะ แต่ว่ายิงชัวร์ๆเนี่ยผมยกให้บาเลตครับเพราะว่าบางทีเนี่ยยิงตัวเลือด132อย่างเงี้ย Kar98ก็นัดหนึ่งไม่ตายนะแม่งดูดิเชี่ยเวอร์เกินดูอะบาเลตฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้เล่น แล้ว ทีลอยเขาที่ไม่โดนทีช็อตมั่วๆนี่แม่งยิงโดนเดี๋ยวดูดิโอ้โหยิงไป26ตายหนึ่ง <laughs> ศูนย์ เอาตายแล้วเหรอ ตายแล้วแน่นะตัวเองมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้กูอยู่ผิดฝั่งปะวะ <laughs> กูน่าอยู่ฝั่งน้ำเงินนะไม่น่าอยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้อะไรนะมันดูเลย ทีมนู้นโดนยำซะขนาดนี้ ไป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 ไม่ลึกไม่ลึกลึกไม่ได้ ลึกปุ๊บกูตายแน่นอน นี่ดูดิ Kar98นะ ฮะหนึ่งนัดไม่ตายถ้าเป็นบาเลตอ่ะคือบาเลตอ่ะจะยิงชัวร์กว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าบาเลตยิงหนึ่งนัดตายแบบ มันไม่ได้ตลอดนะบาเลตหนึ่งนัดไม่ตายก็มีนะครับบอกไว้ก่อนนะ นี่ บาเลตเหรอ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะวิ่ โอ้โหกลางอากาศ กลางอากาศปะวะ อุ้ย ยิงมันว่ะแม่งมันที่ผายเลย ยิงโดนก็ยิงมันนะครับแต่ยิงไม่โดนเมื่อไหร่นี่หัวร้อนเนี่ยหัวร้อนรางเลยทีเดียว นี่ทิ้งปืน <laughs> เขาหมั่นไส้กันเลยสัตว์ ก็ได้ปิดท้ายพอดีก็ขอแอคหน่อยละกันนะพี่ โอเคเดี๋ยวจะเล่นอีกตานึงนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยนะครับผมมาเล่นห้องนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้วมั้งอ่านชื่อห้องให้ดีนะครับผมว่าเก็บมีดไว้ฟันหัวพ่อมนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าผมเอามีดไปฟันคนในห้องเมื่อไหร่กูคงจะโดนประโยคนั้นแน่นอนนะครับผมแต่กระสุนมันน้อยอ่ะอยากให้หัวห้องเข้าใจอ่ะ บางทีมันก็แบบสถานการณ์มันบีบให้เล่นมีดอะจ้า ยิงเล่นปะเนี่ยอย่ายิงเล่นนะไหม ว้ายอย่าชิบหาย นี่ เจออย่างนี้หนูก็ตกใจเป็นนะครับพี่เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เพื่อนกูไม่เห็นเหรอ หลังนะเมื่อกี้ ลบ เฮ้ยสน กระโดดยิงอะไรกูเนี่ย ใจเย็น โดดอึ๊บจึ๊บ เดินยากเย็นเย็น นี่ ต้องพยายามยิงที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามไม่ได้เยอะๆเนี่ยขอโทษนะที่เหล่าว่ามันกระสุนมันไม่พอ จริง <laughs> กระสุนมันไม่พอกูไม่ได้อยากจะเหล่าเขาเลยโอ้ขอโทษนะเขาพิมพ์มาแล้วนะ <laughs> ขอโทษพี่โอ้พี่กระสุนมันไม่พอ หวังว่าพี่จะเข้าใจผมบ้างพี่ เฮ้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โหปามาเรื่อยเลยไม่เป็นไรไม่ใช่เดี๋ยวเลือดมันเต็มมาเลย โอ้โหคา98โดนสอย อยากรู้จริงเชียวว่าแบบ เฮ้ยคนที่เขาเล่นมาโคเงี้ยแล้วเวลาเขาเล่นสไนตัวเนี้ยอยากรู้จริงๆนะว่าแบบ เวลาเขายิงสับเงี้ยมันไวป่ะวะมันไวขนาดไหนวะเพราะว่าkar98อ่ะมัน เวลามันสับอ่ะความรู้สึกผมอ่ะ ไม่ต้องความรู้สึกอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะใช่แหละคือมันสับไวนะ มันไวแบบมันพลิ้วมากเนี่ยอยากรู้จริงๆว่ามันจะรัวขนาดไหนเนี่ยพี่กูอยากรู้เลยแค่นี้มันจะยิงกูเพื่อนช่วยกูก่อน ยิงกูไข่แตกแล้ว นี่ยิงไข่ตัวละครฝั่งตรงข้ามยิงไข่แตก รอดได้ก็หมันแล้วน้อง ออกบ้านหน่อยพี่ผมก็พยายามออกเลยแต่มัน ได้เลยไป บังอาจยิงฉันคนนี้อย่างงั้นเหรอโอ้โห กดใหญ่เลยนายชงนายช็อตอะ นี่เอานี่ไปเลย อย่าเหลาเลยขอร้องล่ะ นายไม่อ่านชื่อห้องหรอวะตอนที่นายไอ้นั่นน่ะ <laughs> ตอนที่นายกดเข้ามาเล่นน่ะอ่านบ้างไหมชื่อห้องอ่ะเดี๋ยวโดนหัวห้องด่าชิบหาย เดี๋ยวเราโดนด่าร่วมกัน <laughs> หัวห้องมันโคตรเดือดเลยตั้งชื่อห้องนั้นเดือดมากเลยนี่เอาไปหนึ่งนัดครับ อุ้ยยิงไม่โดน นี่เด้อขอเหล่าเลยละกัน <laughs> เฮ้ยกูเพิ่งพูดไปเองว่าแบบว่าอย่าเหลาอะไรอย่างงี้ <laughs> หัวห้องด่ากูชิบหายแล้วนะด่ากูยับเลยนะ อีกตัวเดียวเราก็แพ้แล้วกูไม่อยากโดนปิดท้ายเลย <laughs> GG ชิล ชิลวะ โห
Red team win.
นี่ชิวเหรอวะ ฝั่งน้ำเงินนี่ได้ไป97แล้วน่ะ <laughs> ฝั่งน้ำเงินยิงมาขนาดนี้ชิวเหรอวะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมนะก็มีเท่านี้แหละนะครับกับการที่นะเอาสไน Kar98มาปะทะกับบาเลตนะครับคนดูก็เห็นกันแล้วเนาะโอเคขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm